โอ้โหดูดู โอ้โหดู นี่นี่เริ่มตรงแล้วนะเริ่มตรงแล้วนะเริ่มตรงแล้วนะ โอ้นี่นี่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะในการว่ายน้ำนะ โอ้สนุกสนานชอบใจนะ
Minin ฟินเฟอร์
เรียนว่ายน้ำนะกับคุณครูมิ้วนะครับนี่ ครูมิ้วนะนี่นี่มินิน บอกว่ากลัวการเรียนว่ายน้ำนะแต่พอเจอครูปุ๊บโอ้โหยอมทำตามโดยดีเลยนะนี่ เห็นไหม จากเด็กกลัวกลัวน้ำนะอย่ามาดูนะว่ามินินเขาจะว่ายน้ำได้หรือเปล่านะครับ
Okay.
โอ้ยนี่เพื่อนๆนี่นี่นี่ โอ้เห็นไหมลอยแล้วอุ้ยนี่นะแบบจากนี่เมื่อกี้ยังกลัวน้ำร้องไห้อยู่เลยนะนี่ โหดูตอนนี้เลยโหดูนี่มินินว่ายน้ำได้อ่ะ โหเพื่อนๆดูสิ โหเยี่ยมเลยอ่ะ โหนี่ว่ายได้อ่ะนี่นี่นี่จับโฟมนะเนี่ยโอ้โหดู โหเรียบร้อยนี่มาอีกฝั่งนะเพื่อนๆเนี่ย จากฝั่งเนี้ย มาถึงฝั่งเนี้ย โอ้โหนี่แบบประมาณ ห้าเมตรได้นะเนี่ยโหดู เป็นไงแป๊บเดียวเป็นเลยอ่ะ นี่นะมาอีกรอบแล้วมาอีกรอบนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้โหดูดูมันง่ายมากๆอ่ะโอ้โหดู โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ว่ายน้ำได้อ่ะ เนี่ยแบบ skill เริ่มต้นนี่นี่นี่เมื่อกี้ร้องไห้ตอนนี้นะยิ้มยิ้มแย้มนะโอ้ดูดูยิ้มยิ้มใหญ่เลยโอ้โหสนุกสนานนะ โอ้โหดูสนุกสนานเลยอ่ะไม่นี่นะโอ้โห เพื่อนๆดูกันนะนี่นี่นี่ดู โอ้นี่มินิน โอ้โหนี่แบบไม่น่าเชื่อนี่นะแบบ พ่อจับฝึกก็ไม่ยอมนะนี่เจอครูเข้าไปในแบบโอ้โหดู แบบลอยตัวได้เลยอ่ะดูดิขนาดจับโฟมแล้วเนี่ย นี่นะเทคนิคนะครับเพื่อนๆนี่จับโฟมต้องแขนตึงๆนะอย่าแขนงอนะครับ แล้วก็อย่าเอาตัวขึ้นไป อยู่บนโฟมนะให้เอาแขนจับเฉยๆนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูดูดูโอ้ นี่ตีขาตีขานี่ นี่นี่นี่แต่คราวนี้ครูบอกให้มินินนำแล้วนะนี่ โอ้ดูมินินนะ โอ้โหดูดูดู เนี่ย โอ้โหดูไปแล้วไปแล้วโอ้ย นี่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 ลอยเองแล้วลอยเองแล้วนี่ นี่เป็นการทรงตัวนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะมาถึงอีกฝั่งแล้วอ่ะโอ้โหไม่รู้ นี่นี่ดูมินินนี่ตอนนี้ครูเริ่มปล่อยมือแล้วนะเพื่อนๆนี่ ดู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  โอ้โหดูมินิน นี่มิน โอ้โหมินินมินินตามคุณครูมาโอ้โหดูว่ายตามคุณครูมาได้อ่ะเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหดู
Okay.
เตะขาทุกครั้งนะอ่าเพื่อให้เกิดความคุ้นชินนะครับ นี่นี่ดูมินินนะ อืมแบบนี้เลยแบบนี้เลย คราวนี้ครูให้ลงมาเองเลยอ่ะโอ้โหนี่แบบลงมาเองเลยอ่ะ เป็นไงล่ะเนี่ยจากตอนแรกครูต้องคอยประคองแล้วนี่แบบครูให้โดดลงมาเองเลยอ่ะ โอ้โหนี่แบบนี่แบบวันเดียวนะนี่ยัง ยังแบบ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะนี่ได้ขนาดนี้แบบโอ้โหต้องที่นี่เลยนะนี่นี่ครูมิ้วเลยนะนี่ครูมิ้วเลยนะดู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 นี่ปล่อยมาอีกแล้วนะ
Okay.
โหดูดูมินินเนี่ย โอ้ตีขาเองนะเพื่อนๆนี่โอ้โหนี่เริ่มเริ่มคุ้นชินนะนี่ มินินเป็นเด็กใจร้อนนะที่ไม่ค่อยกล้าว่ายน้ำนะนี่เจอคุณครูมิ้วใจเย็น นี่นะเกิดความคุ้นชินนะครับ ทำให้สามารถ ว่ายน้ำได้นะนี่เริ่มเป็นแล้วนะนี่เพื่อนๆคนไหนสนใจนะเดี๋ยว ลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปเลยนะนี่ต้องครูมิ้วคนนี้เลยนะอ่าดูดูดู
Okay.
โอ้โหดูดูดูสนุกสนาน นี่ว่ายไปด้วยคุยไปด้วยนะโอ้โหนี่มินินชอบมากชอบมาก นี่นะนี่ดูเริ่มเข้าขากันแล้วนะนี่โอ้โหดูมินินบอก ว่ายนี่มินินเขาว่ายจากตรงเสาเนาะเพื่อนๆเนี่ย เอียงมามุมนี่นะ คุณครูเขาบอกว่า ต้องว่ายตรงๆนะครับอ่านี่ว่ายถ้าว่ายตรงๆมันจะว่ายใกล้นะแต่มินินเขาว่ายเฉียงอ่ะมันก็เลยไกลขึ้นนะนี่ฮะเออ ตอนนี้มินินก็เริ่มจะว่ายได้แล้วครับแต่ว่ามี มีการเอียงอยู่นะครับ โอ้โหดูดู โอ้โหดู
ฟินเฟอร์
นี่นี่เริ่มตรงแล้วนะเริ่มตรงแล้วนะเริ่มตรงแล้วนะ โอ้นี่นี่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะในการว่ายน้ำนะ โอ้โหดูมินินนะ โอ้สนุกสนานชอบใจนะ ตีขาต่อตีขาต่อตีขาต่อดูดูดูเพื่อนๆว่าจะตรงหรือเปล่าตรงหรือเปล่า อ่าตรงอยู่ตรงอยู่เบี้ยวนิดนึง
Okay.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับการเรียนว่ายน้ำครั้งแรกของมินินนะนี่นะเจอครูมิ้วใจเย็น มากๆนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวลงรายละเอียดใต้คลิปให้นะครับ ฝากกดติดตามช่องมิณินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยครับ วันนี้มินินขอตัวไปเรียนว่ายน้ำก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์